สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในสาระคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องค่าประมาณ สอนโดยครูพชรพร ศุภเลิศ นักเรียนรู้จักไหมคะว่าค่าประมาณคืออะไร นะคะ เรามาเรียนรู้ค่าประมาณกันเลยนะคะ เริ่มจากค่าประมาณเต็มสิบก่อน นักเรียนรู้จักไหมคะว่าจำนวนเต็มสิบ จำนวนเต็มร้อยจำนวนเต็มพันคืออะไรนะ นะคะเรา เรามาลองดูสิคะว่าจำนวนพวกนี้นะคะเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สิบสิบ สิบเอ็ดสิบ สิบสองสิบ และสิบสามสิบนะคะ ซึ่งเราจะอ่านว่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบนะคะเหล่านี้ล้วนเป็นจำนวนเต็มสิบนะคะ นักเรียนมาดูตัวต่อไปเลยนะคะ จำนวนนี้ให้นักเรียนอ่านพร้อมกันเลยหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย และสิบร้อย สิบเอ็ดร้อย สิบสองร้อย สิบสามร้อย หรือที่เราอ่านว่า หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย นะคะ เหล่านี้เขาเรียกว่าจำนวนเต็ม เต็มร้อยนะคะนักเรียน มาดูตัวต่อไปเลยค่ะ อ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน สิบพัน สิบเอ็ดพัน สิบสองพัน หรือที่เราอ่านว่า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ เหล่านี้ล้วนเป็นจำนวน เต็มร้อยนะคะ มาดูสิคะว่า ยกตัวอย่างค่าประมาณจำนวนเต็มสิบก่อนนะคะ นักเรียนดูจำนวนนี้นะ เจ็ดสิบแปด นะคะ เจ็ดสิบแปด อยู่ระหว่างเต็มสิบใด นะคะ อยู่ระหว่างเต็มสิบใด ถ้านักเรียนเห็น เจ็ดสิบแปด นักเรียนต้องคิดก่อนว่า เจ็ดสิบแปด เนี้ยอยู่ระหว่างเต็มสิบใด ก็คืออยู่ระหว่างเต็ม เจ็ดสิบกับ แปดสิบ นะคะ เจ็ดสิบแปด อยู่ระหว่าง เจ็ดสิบ กับ แปดสิบ นะคะ โดยกึ่งกลางของ เจ็ดสิบ กับ แปดสิบ คือ เจ็ดสิบห้า นะคะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูสิคะว่า เจ็ดสิบห้า อยู่กึ่งกลาง เจ็ดสิบแปด นี้อยู่ใกล้ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ อ่ะ คิดดูสิคะ เจ็ดสิบแปด อยู่ใกล้กับ แปดสิบ นะคะ ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ เจ็ดสิบแปด คือเท่าไหร่คะ คือ แปดสิบ นะคะ เรามาดูค่าประมาณจำนวนเต็มสิบต่อไปกันเลยนะคะ ดูข้อนี้นะ จำนวน สองร้อยสี่สิบสอง นะคะ อันดับแรกนักเรียนดูสิคะว่า สองร้อยสี่สิบสอง อยู่ระหว่างเต็มสิบใด นักเรียนสังเกตที่หลักสิบนะคะ หลักสิบคือเลขสี่ สี่สิบสอง นะคะ สี่ สองร้อยสี่สิบสอง จำนวนเต็มสิบนี้จะอยู่ระหว่าง สองร้อยสี่สิบ กับ สองร้อยห้าสิบ นะคะ กึ่งกลางของ สองร้อยสี่สิบ กับ สองร้อยห้าสิบ คือ สองร้อยสี่สิบห้า นักเรียนสังเกตดูสิคะว่า สองร้อยสี่สิบสอง อยู่ระหว่าง สองร้อยสี่สิบ กับ สองร้อยห้าสิบ นะคะ กึ่งกลางของ สองร้อยสี่สิบ กับ สองร้อยห้าสิบ คือ สองร้อยสี่สิบห้า ทีนี้นักเรียนลองมาสังเกตดูสิคะว่า สองร้อยสี่สิบสอง อยู่ใกล้จำนวนใด อ้าว สองร้อยสี่สิบสอง จะอยู่ใกล้กับ สองร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้น ค่าประมาณของจำนวน สองร้อยสี่สิบสอง คือ สองร้อยสี่สิบ นะคะ นักเรียนลองมาดูตัวเลข ถัดไปเลยนะคะ ยังอยู่ในค่าประมาณเต็มสิบอยู่นะคะ จำนวนต่อไปคือ เก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใดนักเรียนลองคิดสิ ดูที่หลักสิบนะคะ หลักสิบคือเลขเก้า เก้าสิบแปด ทีนี้นักเรียนลองมาดูสิคะว่า เก้าร้อยเก้าสิบแปด อยู่ระหว่างจำนวนใด ดูนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบแปด อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบคือ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ จำนวนถัดไป อีกนะคะก็คือ หนึ่งพัน นะคะ นักเรียนสังเกตสิคะว่า กึ่งกลางของ เก้าร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งพัน คือ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ใช่ไหมคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า เก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี้ยอยู่ใกล้ เก้าร้อยเก้าสิบ หรืออยู่ใกล้ หนึ่งพัน อยู่ใกล้ หนึ่งพัน นะคะ เพราะฉะนั้น ค่าประมาณเต็มสิบ ของ เก้าร้อยเก้าสิบแปด คือ หนึ่งพัน นะคะ อ้าว นักเรียนไปต่อเลยนะคะ เรามาดูจำนวนต่อไป ฝึกไปเรื่อยๆลูก ค่าประมาณเต็มสิบนะคะ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นักเรียนดูจำนวนเต็มสิบนะคะ จำนวนเต็มสิบคือ สอง ยี่สิบห้า นี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูสิคะว่าสังเกตดูสิคะว่า สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า อยู่ระหว่างเต็มสิบใด นะคะ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ก็จะอยู่ระหว่างเต็มสิบของจำนวน สามพันสี่ร้อยยี่สิบ กับ สามพันสี่ร้อยสามสิบ ทีนี้นักเรียนดูนะคะ กึ่งกลางของระหว่าง สามพันสี่ร้อยยี่สิบ กับ สามพันสี่ร้อยสามสิบ คือ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะคะ ทีนี้โจทย์เขาให้มา สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า มันอยู่กึ่งกลางพอดีเลยนะคะ เราก็มีข้อตกลงในกรณีนี้เราจะมีข้อตกลงกันว่า ถ้าจำนวนตัวเลขนั้นอยู่กึ่งกลาง เราจะประมาณไป เป็นจำนวนเต็มสิบที่มากกว่านะคะ นักเรียนดูนะคะ อันนี้อยู่กึ่งกลางนะคะ พอดีเลยนะคะ เราก็จะประมาณจำนวนนี้ใกล้กับจำนวนที่มากกว่า นะคะ ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คือ สามพันสี่ร้อยสามสิบ นะคะ อันนี้ถ้าอยู่กึ่งกลางนักเรียนจำเอาไว้นะคะว่าเรามีข้อตกลงกันไว้ว่าถ้าจำนวนตัวเลขอยู่กึ่งกลางพอดีเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบที่มากกว่านะคะ เรามาดูต่อไปนะคะ นักเรียนลองมาฝึกทำกันนะคะจำนวนแรกที่นักเรียนจะลองฝึกกันนะคะเตรียมกระดาษดินสอไว้เลยนะคะกระดาษดินสอพร้อม สี่สิบห้า ถ้านักเรียนยังนึกภาพไม่ออกให้นักเรียนเขียนเส้นจำนวนที่นักเรียนเตรียมกระดาษเอาไว้เลยค่ะ สี่สิบห้า จะเป็น อันดับแรกที่นักเรียนจะต้องคิดนะคะนักเรียนลองคิดดูสิคะว่า สี่สิบห้า อยู่ระหว่างเต็มสิบใด นะคะ สี่สิบห้า อยู่ระหว่างเต็มสิบใดเนาะคิดได้ยัง เขียนเส้นจำนวนเลยลูกนะคะ สี่สิบห้า อยู่ระหว่าง สี่สิบ กับ ห้าสิบ ใช่ไหมคะ แล้วกึ่งกลางของสี่สิบกับห้าสิบก็คือ สี่สิบห้าพอดีเลยนะคะตามข้อตกลงเอาไว้ว่า ถ้าอยู่กึ่งกลางพอดี เราจะประมาณเต็มสิบไปที่ ที่อะไรคะ ที่มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นสี่สิบห้าจึงมีค่าประมาณอยู่ที่ เท่าไหร่คะ นักเรียนคิดได้ยังคะ อ้าวอยู่ที่ห้าสิบนะคะใครคิดได้แล้วเก่งมากลูกเรามาดูข้อต่อไปเลย ข้อต่อไปนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง นักเรียนดูนะคะเขียนเส้นจำนวนเลยลูกเขียนเส้นจำนวนเลย เจ็ดร้อยห้าสิบสองอยู่ระหว่างเต็มสิบใดคะ คิดได้ยังคะ เจ็ดร้อยห้าสิบสองก็จะอยู่กึ่งกลางของจำนวนเต็มสิบคือเจ็ดร้อยห้าสิบ กับเจ็ดร้อยหกสิบนะคะ แต่จำนวนกึ่งกลางก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบห้านะคะเพราะฉะนั้นจำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบสองเนี้ยอยู่ข้างน้อยกว่าหรือมากกว่ากึ่งกลางคะ อยู่ข้างมากกว่าใช่ไหม ใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบสองอยู่ข้างน้อยกว่านะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดร้อยห้าสิบสองจึงมีค่าประมาณเต็มสิบอยู่ที่ อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะเก่งมากนะคะอ้าวนักเรียน เรามาดูข้อต่อไปดีกว่า ข้อต่อไปนะคะจำนวนต่อไปคือเก้าร้อยหก อ้าวถ้านักเรียนเอ่อเขียนเส้นจำนวนเลยเก้าร้อยหกอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบคือ เก้าร้อยกับ เก้าร้อยสิบใช่ไหมคะ กึ่งกลางของเก้าร้อยกับเก้าร้อยสิบคือ เก้าร้อยห้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเก้าร้อยหก นั้นอยู่มากกว่ากึ่งกลาง ใช่ไหมคะ หรืออยู่น้อยกว่าอ่ะนักเรียนดูสิคะ อยู่มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นค่าประมาณเต็มสิบของเก้าร้อยหกคือ เท่าไหร่คะ คือเก้าร้อย สิบ นะคะโอ้เก่งมากเลยนักเรียนทีนี้ นักเรียนลองไปฝึกดูนะคะ เด็กๆใช้เทคนิคการหาค่าประมาณเต็มสิบดังนี้นะคะอ่านักเรียนลองดูนะ ในการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ ให้พิจารณาว่าจำนวนนั้นอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใด และจำนวนนั้นอยู่ใกล้จำนวนเต็มสิบใดมากกว่า ให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบนั้น หากจำนวนนั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็มสิบทั้งสอง ให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบที่มากกว่า นะคะ อันนี้นักเรียนจำบทสรุปอันนี้ไว้ให้ได้แล้วนักเรียนก็ลองไปฝึกทำนะคะ วันนี้เราก็ จบการ เรียนการสอนเรื่องค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ